วันรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นวันที่บัณฑิตรอคอย เพราะเป็นวันที่บัณฑิตจะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จึงได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์มาพระราชทานปริญญาบัตร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจวบจนปัจจุบัน ยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น แก่บัณฑิตทุกคนที่ได้เข้าเฝ้าเป็นยิ่งนัก เพื่อให้พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความถูกต้องและเรียบร้อย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จึงได้จัดทำวิดีทัศน์การเตรียมความพร้อมในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติดังต่อไปนี้
การแต่งกายของมหาบัณฑิตและบัณฑิต การแต่งกายของมหาบัณฑิตและบัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐ แต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการปกติขาว หรือเครื่องแบบพนักงานของรัฐ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ มหาบัณฑิตและบัณฑิตที่รับราชการทหาร ตำรวจ และว่าที่ร้อยตรี ให้แต่งกายตามต้นสังกัด พร้อมกระบี่และถุงมือ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของมหาบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวผูกเนคไทมหาวิทยาลัย สวมทับด้วยสูทสีกรมท่า กางเกงขายาวแบบสากลทรงสุภาพสีกรมท่า ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของมหาบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่ผูกเนคไท สวมทับด้วยสูทสีกรมท่า กระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่า ไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่าสามนิ้ว ชายเสมอกันสีกรมท่า สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกินสองนิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตชายที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อราชปะแตนสีขาว กางเกงขายาวสีขาวแบบสากลทรงสุภาพ แผงคอตามแบบที่กำหนด ประดับเข็มตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยสีเงินสูง สามจุดห้า เซนติเมตร ทับบนแผงคอ กระดุมสีเงินลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย ถุงเท้าสีดำไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และไม่มีโลหะติดอยู่ สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบปกติขาว เสื้อเชิ้ตสีขาวไม่รัดรูปไม่หลวมเกินไป ไม่มีลวดลาย ไม่บางเกินสมควรผ่าอกตลอด แขนสั้นเพียงข้อศอก ปลายแขนปล่อยตรง ไม่ผ่าปลายแขน ติดกระดุมสีเงินลายดุนนูน ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย และกลัดกระดุมคอเสื้อ ตัวเสื้อยาวเพียงพอสำหรับให้กระโปรงทับได้ เวลาสวมให้สอดชายเสื้อไว้ในกระโปรงให้เรียบร้อย เข็มกลัดเสื้อตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย กลัดบนอกเสื้อด้านซ้าย กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่าสามนิ้วชายเสมอกัน เข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงิน มีลายดุนนูนตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย มีปลอกสีเดียวกับเข็มขัด สำหรับสอดปลายเข็มขัด สวมถุงน่องยาวสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกินสองนิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิม บัณฑิตหญิงที่เป็นมุสลิมสามารถแต่งกายชุดฮิญาบ เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวมีสายรัดข้อมือ กระโปรงสีกรมท่ายาวไม่มีลวดลาย ผ้าคลุมศีรษะสีขาว รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกินสองนิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ โดยต้องยื่นคำร้องต่อคณะที่สังกัดเพื่อขออนุมัติจากมหาวิทยาลัย การแต่งกายของมหาบัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อเชิ้ตสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรง ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง เวลาสวม ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง สวมทับด้วยสูทแบบปล่อยเอวสีกรมท่า กระโปรงสีกรมท่าทรงสุภาพไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่าสามนิ้ว ชายเสื้อเสมอกัน สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลายและเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกินสองนิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ การแต่งกายของบัณฑิตหญิงมีครรภ์ เสื้อสีขาวเกลี้ยง ชายเสื้อตรง ไม่บางเกินสมควร ผ่าอกตลอด ตัวเสื้อยาวคลุมท้อง แขนปล่อยธรรมดาแบบแขนเชิ้ต เวลาสวม ปล่อยชายเสื้อไว้นอกกระโปรง กระโปรงแบบสุภาพสีกรมท่าไม่มีลวดลายไม่รัดรูป ความยาวต่ำกว่าเข่าสามนิ้วชายเสมอกัน สวมถุงน่องสีเนื้อไม่มีลวดลาย รองเท้าหนังหุ้มส้นสีดำทรงสุภาพไม่มีลวดลาย และเครื่องประดับ ส้นรองเท้าสูงไม่เกินสองนิ้ว สวมครุยวิทยาฐานะทับเครื่องแต่งกาย ไม่ติดดอกไม้บนครุยและไม่สวมดอกไม้บนศีรษะ
การถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตที่แต่งเครื่องแบบปกติขาว ให้คำนับซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ เมื่ออยู่ในท่าตรง ให้ค้อมตัวลงต่ำพอประมาณ พร้อมก้มศีรษะลง ร่างกายส่วนอื่นๆยังอยู่ในลักษณะท่าตรง ย่อลำตัวและศีรษะตั้งขึ้นช้าๆ ไม่ผงกศีรษะขึ้นเร็วเกินไป กลับมาอยู่ในท่าตรงดังเดิม บัณฑิตหญิงและบัณฑิตที่แต่งกายเครื่องแบบปกติขาว ให้ถวายความเคารพ โดยถอนสายบัวแบบพระราชนิยม ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ เมื่ออยู่ในท่าตรง ใช้เท้าขวาเป็นหลักไว้ ชักเท้าซ้ายไปด้านหลังของเท้าขวาที่ยืนเป็นหลักอยู่ ย่อตัวให้ลงต่ำช้าๆ แต่ไม่ถึงพื้น ขณะที่ชักเท้าซ้าย ให้ยกมือทั้งสองข้าง วางประสานกันบนหน้าขาขวาเหนือเข่า โดยหงายมือซ้าย แล้วใช้มือขวาวางทับมือซ้าย ค้อมตัวและศีรษะลงเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วทรงตัวขึ้นพร้อมเงยหน้า
การเดิน ขั้นตอนการเดินเพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรมีดังนี้ เมื่ออาจารย์กำกับแถวลุกขึ้นยืนถวายความเคารพ ให้บัณฑิตตั้งเท้าขวาออกมาข้างหน้าเล็กน้อย เมื่ออาจารย์กำกับแถวให้สัญญาณโดยหงายฝ่ามือขึ้น ให้บัณฑิตลุกขึ้น และก้าวเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา เมื่ออาจารย์กำกับแถววาดฝ่ามือคว่ำลง ให้บัณฑิตถวายความเคารพพร้อมกัน และบัณฑิตในแถวนั้นๆเดินเรียงแถวตามลำดับ เพื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยเดินรักษาแนวไว้ เมื่อขึ้นเวทีถึงจุดกากบาทแรก ให้ถวายความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้ายนำไปตามแนวที่กำหนด จนถึงจุดจะรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยแขนทั้งสองปล่อยแนบลำตัว ไม่แกว่งแขน สายตามองคนข้างหน้าตนเสมอ เมื่อบัณฑิตมาถึงจุดกากบาทที่สอง ซึ่งอยู่หน้าพระพักตร์ ให้ถวายความเคารพ จากนั้นให้ก้าวเท้าซ้าย ขวา แล้วชิด ตรงจุดรับพระราชทานปริญญาบัตร รับพระราชทานปริญญาบัตรมือขวา แล้วถอยโดยเริ่มจากเท้าขวานำก่อน ทำมุม สี่สิบห้า องศาประมาณ สามก้าว ทำความเคารพที่จุดกากบาทที่สาม แล้วก้าวเท้าขวาไปทางขวา เดินลงจากเวทีในท่าปกติ มือถือปริญญาบัตรขนานกับลำตัว โดยให้หลังมือขวาสัมผัสกับหัวเข็มขัด มือซ้ายปล่อยตรงไม่แกว่งแขน เมื่อถึงที่นั่งให้ถวายความเคารพก่อนนั่ง โดยถือปริญญาบัตรให้ถูกต้องไว้ตลอดเวลาด้วยอาการสำรวม ดังจะสรุปแผนผังการเดินบนเวทีอีกครั้ง ถวายความเคารพที่จุดที่หนึ่งเดินตามแนวเส้นประจนถึงจุดที่สอง หันหน้าเข้าสู่ที่ประทับ ถวายความเคารพ ในขณะผู้ขานนามบัณฑิตอ่านชื่อของตน แล้วก้าวเท้าซ้ายไปจุดที่สาม ตามด้วยเท้าขวา เพื่อไปยังจุดที่สี่ ชิดเท้า รับพระราชทานปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน ถอยหลังเฉียงไปทางขวา ทำมุม สี่สิบห้า องศา สามก้าว โดยเริ่มจากเท้าขวาก่อน จนถึงจุดที่ห้าให้ถวายความเคารพหมุนตัวกลับทางขวา แล้วเดินลงจากเวที การรับพระราชทานปริญญาบัตรจากพระหัตถ์ ยื่นแขนขวาไปข้างหน้า โดยให้นิ้วชิดกัน ให้ฝ่ามือขนานกับขอบปริญญาบัตร และรับพระราชทานปริญญาบัตรโดยไม่ต้องเอางาน เชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก โดยให้หลังมืออยู่เหนือเข็มขัดเล็กน้อย ส่วนบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานเหรียญเกียรตินิยม ให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยไม่ต้องม้วนข้อมือ และให้ข้อศอกแนบลำตัวขณะเดินและนั่ง
ข้อปฏิบัติการตรวจคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรมีดังนี้ หนึ่ง บัณฑิตจะต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม สอง บัณฑิตจะต้องมีใบรับรองการตรวจ Antigen Test Kit หรือ เอ ที เค ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง ที่แสดงผลการตรวจเป็นลบ ในวันซ้อมย่อยคณะ ซ้อมย่อยรวม วันซ้อมใหญ่ และวันรับปริญญา ซึ่งใบรับรองจะต้องออกโดยโรงพยาบาล หรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการตรวจเท่านั้น สาม บัณฑิตจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทางการแพทย์สีขาวไว้ด้านใน และสวมหน้ากาก เค เอฟ เก้าสิบสี่ สีขาวทับด้านนอก ในวันซ้อมย่อยคณะ ซ้อมย่อยรวม ส่วนวันซ้อมใหญ่ และวันรับปริญญา บัณฑิตจะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยที่ทางมหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้ให้ ก่อนเข้าสู่พิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร สี่ บัณฑิตจะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย โดยอุณหภูมิจะต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ห้า บัณฑิตจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และฆ่าเชื้อรองเท้า ด้วยแผ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ทางมหาวิทยาลัยจัดเตรียมไว้ ก่อนเข้าสู่พิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร สำหรับบัณฑิตที่มีผลการตรวจ เอ ที เค เป็นบวก หรือมีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ในวันพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร ทางมหาวิทยาลัยจะนัดหมายบัณฑิตเพื่อขอเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอีกครั้ง หลังจากเสร็จสิ้นพิธี การปฏิบัติตนของอาจารย์กำกับแถว อาจารย์กำกับแถวชุดที่หนึ่ง ให้อาจารย์กำกับหัวแถวยืนขึ้น ก้าวเท้าไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ถวายความเคารพ จากนั้นให้ยกแขนขวาไปข้างหน้า หงายฝ่ามือขึ้น เป็นสัญญาณให้บัณฑิตในแถวลุกขึ้น จากนั้นให้อาจารย์กำกับแถว วาดแขนคว่ำฝ่ามือลง เป็นสัญญาณให้บัณฑิตถวายความเคารพโดยพร้อมเพรียงกัน ในขั้นตอนนี้ อาจารย์กำกับท้ายแถวจะลุกขึ้นยืน และถวายความเคารพพร้อมกับบัณฑิตในแถว เมื่ออาจารย์กำกับหัวแถวนำบัณฑิตเดินไปยังเวที ส่งบัณฑิตจนครบแล้ว ให้กลับมานั่งที่เดิมเพื่อปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมให้กับบัณฑิตชุดที่สอง ส่วนอาจารย์กำกับท้ายแถว เมื่อบัณฑิตเคลื่อนแถวแล้ว ให้เดินไปยืนประจำจุดเพื่อรอรับบัณฑิตที่รับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วออกจากหอประชุม โดยมีข้อสังเกต เมื่อบัณฑิตคนที่หนึ่งในแถว เดินมาถึง ให้อาจารย์กำกับท้ายแถว ถวายความเคารพหนึ่งครั้ง แล้วค่อยหมุนขวานำบัณฑิตออกจากหอประชุมไปที่โดมพักรอคณะวิศวกรรมศาสตร์ ส่วนอาจารย์กำกับท้ายแถวลำดับถัดมา ก็ให้ปฏิบัติเหมือนดังเช่นอาจารย์กำกับท้ายแถวคนก่อน ส่วนอาจารย์กำกับท้ายแถวชุดที่สอง ให้อาจารย์กำกับแถวบัณฑิต นำบัณฑิตในแถวของตนทั้ง ยี่สิบหก คนเข้ามายังหอประชุม โดยเดินแถวชิดแนวเก้าอี้ เมื่อเดินถึงแถวที่นั่ง ให้อาจารย์กำกับแถวถวายความเคารพ แล้วผายมือขวาเพื่อส่งบัณฑิตเข้าประจำที่นั่งแทนบัณฑิตชุดที่หนึ่ง เมื่อบัณฑิตเข้าประจำที่นั่งครบแล้ว ให้อาจารย์กำกับแถวถวายความเคารพ แล้วนั่งลงประจำที่ เมื่อบัณฑิตในแถวรับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว เดินลงมาจากเวที ให้อาจารย์ซึ่งทำหน้าที่กำกับท้ายแถวยืนขึ้น ถวายความเคารพ และผายมือซ้ายเป็นสัญญาณให้บัณฑิตเข้านั่งประจำที่เดิม
ในวันเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตต้องปฏิบัติธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย เพื่อรอการรายงานตัว เมื่อคณะกรรมการประกาศให้ไปรายงานตัว บัณฑิตต้องไปรายงานตัวยังสถานที่ที่กำหนด เพื่อจัดขบวนแถว โดยเมื่อจัดขบวนแถวแล้ว บัณฑิตจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกแถวอีก การเดินแถวเข้าสู่อาคารพิธี บัณฑิตต้องไม่สลับหรือเปลี่ยนที่นั่งกันและเดินแถวด้วยอาการสำรวมเข้าสู่อาคารพิธี นั่งตามที่ที่กำหนด โดยมีอาจารย์กำกับแถวในแต่ละแถว รอคอยเวลาเสด็จพระราชดำเนิน หากบัณฑิตมีปัญหาใดๆ ให้บัณฑิตเรียนอาจารย์กำกับแถวทราบในทันที เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาถึงหอประชุมราชมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัย และคณาจารย์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ผู้แทนนักศึกษาทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพวงมาลัย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ห้องฉลองพระองค์ครุย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่หอประชุมราชมงคล ทรงจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัย และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ บัณฑิตถวายความเคารพพร้อมกันและนั่งด้วยอาการสำรวม นายกสภามหาวิทยาลัยขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทเบิกอธิการบดี อธิการบดีกราบบังคมทูลรายงานกิจการของมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วกราบบังคมทูลสดุดีเกียรติคุณผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ แล้วเบิกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ผู้ขานนามบัณฑิตกราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรตามลำดับจนครบ อธิการบดีกราบบังคมทูลเบิกบัณฑิตผู้มีการศึกษาเป็นเลิศเข้ารับพระราชทานเหรียญเกียรตินิยมตามลำดับ จากนั้นผู้แทนบัณฑิตนำบัณฑิตกล่าวคำปฏิญาณ บัณฑิตทุกคนลุกขึ้นถวายความเคารพแล้วกล่าวคำปฏิญาณตามผู้นำ เสร็จแล้วถวายความเคารพและยืนตรง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราโชวาทเสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินลงจากพระราชอาสน์ทรงนมัสการพระรัตนตรัยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเกลื้องฉลองพระองค์คลุยแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับโดยรถยนต์พระที่นั่ง ในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินกลับให้ผู้ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรยืนตรงเมื่อเสด็จพระราชดำเนินผ่านให้ถวายความเคารพและอยู่ในอาคารพิธีจนกว่ารถยนต์พระที่นั่งจะเคลื่อนออกไปพ้นบริเวณมหาวิทยาลัยเป็นอันเสร็จพิธี
บัวสวรรค์เป็นมิ่งขวัญ ราชมงคล